สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับครูน้ำทิพย์และคุณครูแป้งค่ะ เอ๊ะ เด็กๆสงสัยกันหรือเปล่าคะว่า วันนี้คุณครูทั้งสองท่านจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมอะไรกันเอ่ย
เด็กๆอยากรู้หรือยังคะ โอ้ วันนี้คุณครูค่ะ มีนิทานนะคะ เรื่องอะไรเด็กๆอยากรู้ไหมคะ หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสาม
สาม
โอ้
โอ้
เหราขี้เหงาค่ะ อยากรู้ไหมคะว่าทำไมเหรามันถึงขี้เหงา ถ้าอยากรู้แล้ว ไปฟังกันเลย
ณ ป่าหิมพานต์ ตำนานของไทย มีสัตว์น้อยใหญ่ อาศัยรวมกัน ทั้งเรื่องเล่าขาน มากมายสารพัน จะเล่าให้ฟัง นั่งลงล้อมวงเข้ามา เหรา รูปร่างครึ่งนาคครึ่งมังกร มีหัวกับลำตัวเหมือนนาค มีขาสี่ขาเหมือนมังกร ตัวยาวคล้ายงู มีเกล็ดตัวตลอดตัว ณ ชายหาดอันไกลแสนไกล มีไข่ใบหนึ่ง ปูน้อยมาถึง ตะลึงตกใจ
ว้าว
พวกเราดูสิ นี่ไข่อะไร อาหารใช่ไหม ใบใหญ่จังเล
ว้าวน่ากินจังเลย
ย ไข่แตกออกมา ปลาก็ไม่ใช่ นั่นตัวอะไร ทำไมใหญ่จัง ปูน้อยตกใจ เร็วไวรีบวิ่ง
หนีแล้ว
แต่แท้ที่จริง สิ่งนั้นคือเหรา เหราโตไว สูงใหญ่เต็มที่ ไปเล่นไหนที เพื่อนเพื่อนหนีหาย เลยวิ่งมาที่ ริมชายหาดทราย ลูกเงือกตกใจ
ว้าย
ตัวอะไรน่ากลัว
ตัวอะไรเนี่ย
เหราเสียใจ ไม่มีใครเล่นด้วย รูปร่างไม่สวย ใครช่วยบอกที ที่นี่ไม่เหมาะ เพราะฉันไม่ดี เห็นทีคราวนี้ หนีลงทะเล
ลงทะเลดีกว่า
ว่ายลงทะเล คงไม่เหววา เพราะมีฝูงปลา ว่ายมามากมาย
ว้าว
อยากจะมีเพื่อน คอยเตือนข้างกาย เป็นมิตรสหาย ว่ายคู่เคียงกัน
<laughs> มาเล่นกันเถอะ
เหราเจอแล้ว เพื่อนแก้วของฉัน คงเป็นคนนั้น พลันว่ายเข้าไป เงือกหันมาเห็น
ว้าย
เป็นอันตกใจ ใกล้เกินไปไหม ตัวใหญ่จังเล
โห
ย
ตัวใหญ่จัง
เหราเสียใจ เงือกจะไปแล้ว ก็คงไม่แคล้ว รังเกียจตัวฉัน เหราไม่ทันดู เงือกรู้หนีทัน ว่ายตรงมานั้น คือกุญชรวาร
โอ้โหีโหโห
กุญชรวารี ว่ายปรี่เข้าหา นั่นหางใครหนา น่าแกล้งดีจัง
ฮ่าฮ่าฮ่า
คงจะตัวเล็ก เป็นเด็กกระมัง เพราะดูจากหาง พลางพุ่งเข้าไป
ฮ่าเสร็จแน่
กุญชรวารี ว่ายรีหนีหาย กลัวสู้ไม่ได้ ร่างกายใหญ่จัง นึกว่าเป็นเด็ก ตัวเล็กเท่าหาง คงหมดหนทาง ทำกลางแกล้งกัน เงือกว่ายเข้าใกล้ ปลอบใจเหรา จำเป็นหรอกหนา ไม่มาเข้าใกล้ เพราะกุญชรวารี ว่ายรี่เข้าใส่จึงรีบหนีไป ให้ภัยพ้นตัว นับต่อจากนี้ เหราไม่กลัว เพราะเพื่อนมีทั่ว ทั้งท้องทะเล
ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะเหลา
เย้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 
เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกกันบ้างไหมเอ่ย พูดถึงนิทานเรื่องเหราขี้เหงาแล้ว เด็กๆคิดถึงเพื่อนๆกันบ้างไหมนะ อดใจรออีกนิดนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกับคุณครูและเพื่อนๆกันแล้วนะคะ
ค่ะ หยุดอยู่บ้านว่างๆนะคะ เด็กๆอย่าลืมชวน คุณพ่อ คุณแม่ มาทำกิจกรรม และอัดคลิปวิดีโอ ถ่ายให้คุณครูและเพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ เด็กๆคะเวลาทำกิจกรรมหรือหลังทำกิจกรรม เด็กๆอย่าลืมนะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆ เวลาออกไปข้างนอก อย่าลืมสวมแมสเพื่อป้องกันเชื้อโรคกันด้วยนะคะ
ในคลิปหน้าคุณครูจะมีกิจกรรมแสนสนุกอะไร เด็กๆรอติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย